ค่ะวันนี้นะคะอ้อมมาทำเมนูสูตรชามะละกอนะคะ แบบง่ายๆนะคะ เป็นการดีท็อกล้างลำไส้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าชอบดูแลสุขภาพ ก็สูตรนี้นี่ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็มีส่วนผสมแค่2อย่างก็คือไอตัวมะละกอดิบนี่นะคะ แล้วก็ใบเตยมัดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตั้งน้ำรอน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่เจ้ามะละกอดิบที่หั่นแบบนี้แล้วนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกับใบเตยที่เรามัดไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ ก็ตั้งน้ำแบบนี้นะ แล้วก็รอให้น้ำในหม้อของเรานะคะ เดือดได้ที่แล้วก็ถึงเอามะละกอใส่ที่อ้อมบอกไปเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่มะละกอดิบที่เราหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็ใส่ใบเตยนะคะ จากนั้นนะคะก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ แล้วก็ปล่อยให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอจนกว่าไอ้เจ้ามะละกอนะคะ มันจะสุกแล้วก็นิ่มนะคะ แล้วเราถึงปิดไฟแล้วก็ยกลงมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อมะละกอของเราก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็นิ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็ยกลงมานะคะ รอจนกว่าน้ำชามะละกอของเราเนี่ยจะเย็นลงนะคะ แล้วก็ถึงนำมากรองอีกทีนะคะ เพื่อแยกกากมะละกอใบเตยออกจากน้ำนะคะ ที่ทานน้ำชามะละกอนะคะ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆก็แค่ถ้าใครที่ชอบหวานนะคะ เราก็สามารถเติมน้ำตาลนะคะ หรือว่าน้ำผึ้งลงไปได้นะคะ แล้วก็ดื่มค่ะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ลำไส้นะคะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้อ้อมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกด Subscribe อ้อมด้วยนะคะ บ๊ายบาย